วันนี้อุณหภูมิเริ่มต้นที่ 28 ร้อนกว่าเมื่อวานองศาหนึ่งเริ่มต้น ถ้าฝนไม่ตกในเรื่อง บ่ายๆเย็นๆก็บอก ช่วงนี้ฝนจะตก นี่มันตกมา2 ครั้งแล้วถ้าไม่ตกนี่ร้อนตับแตก วันนี้มันก็วันที่ 10โยมเริ่มหยุดสงกรานต์กันแล้วเนาะบางพวก ได้หยุดก่อน นี่ คนเหนือคนอีสานที่มาทำงาน ภาคกลาง เริ่มกลับบ้านแล้ว ก็เป็นประเพณี ในช่วงสงกรานต์ มันร้อน ปีนี้ยิ่งร้อนหนักขึ้น บางที่มันเป็นไม่ได้ไง มันเกิน40 องศาไปถึง50 องศาโน่น คนก็ตายเลย มันร้อนเท่าอินเดียคนตายบาน50 องศา นี่ก็ ยังไม่เผาละมังเจ้าพ่อปากน้ำ ฮิตสโตก เป็นนักกีฬา นั้นคือทำอะไรต้องระวังตอนนี้ วันนี้ก็ เริ่มต้น28 องศามันก็จะร้อนหน่อย นั้นต้อง มีสติ รักษาศีลเอาไว้ อันที่จริง ปกติวันธรรมดาเรายังไม่เคย รับคนเยอะๆเนาะ เนี่ยมีช่วงนี้แหละ เมื่อวาน ก็เกือบ500วันนี้ก็460นั่นไม่อยู่ เข้ากระบอกนี่พอๆกันตอนนี้ เรากำลังจัดระบบอยู่ ที่วันนี้จะ ที่นอนมาส่งแล้ว มันจะเล็กกว่า ของเก่าหน่อย นะโยม ช่วงสงกรานต์ ในห้องโยมต้องพักถึง6 คนเนาะ นั่นนะใครนอน แล้วมันร้อนก็ เบิกเต็นท์เลยเนาะมานอนข้างนอก แล้วก็โยมอยู่ในห้องก็เปิดห้องน้ำมาไว้ อันที่จริงห้องน้ำห้องหนึ่งเนี่ยมันรับคนได้10 คนเนาะ ที่สำหรับที่พักอาศัยอ่ะ แต่ถ้าเราไม่ได้พักอาศัย เหมือนอย่างที่นี่เรามี20 ห้องรองรับคนเป็นพันเนาะ แต่20 ห้องอันที่จริงแล้วก็มี เกือบ30 ห้องแหละมันมีข้างนอกนู่นอีก8 ห้อง แล้วก็ยังมีข้างบนอีก9 ห้อง เหลือ8 ห้องกั้นไปห้อง ถ้ามีห้องน้ำเยอะ นะเยอะถ้าโยมเข้าใจอ่ะพอมาอยู่วัดแล้วนี่ ก็ไม่ต้องไปเบียดเสียดเขา ไปเข้าห้องน้ำที่มันเราไม่ต้องรอ แต่อย่างที่อาคารพักรวมเนี่ยเราก็จะมีห้องน้ำ ชั้นละ10 ห้อง เรารองรับเอาไว้คน ชั้นละ100 คนน่ะ ก็จะมีห้องน้ำ10 ห้อง มันเป็นห้องรวมอ่ะเนาะ อาบน้ำด้วยใช้ขับถ่ายด้วย แต่ในห้องเนี่ยนะโยม ตอนนี้ห้องใครพัก5 คนลองยกมือสิห้อง5 คน มีไหม มี5 คนอยู่ห้องเดียวละมั้ง เดี๋ยวเรา อาตนะใหม่มาเนี่ยมันจะปูได้ มันเล็กกว่า มันจะเพิ่ม เพราะมันนอนเต็มอ่ะเนาะเรามันเป็นที่นอนเท่านั้นนี่ ในห้องเป็นที่พักกลางคืน ข้างนอกก็เป็นที่พักกลางวัน เรามีนโยบายทำอย่างนี้เนาะ คือ เราไม่ใช่เข้าไปอยู่ แต่ในห้อง กลางวันเราก็ออกมาข้างนอก สำหรับที่ปฏิบัติก็จะมีที่พักกลางวันที่พักกลางคืน ให้เรายังเนี่ยเหมือนกับที่อาคารเนี่ยเราจะมีที่พื้นที่ข้างนอกเนี่ยโล่ง เอาไว้เยอะ ก็ตอนนี้เรา ยังจัดระบบอยู่เนาะยังไม่เนี่ยมัน โยมเยอะ แต่ มัน อย่างที่นอนเนี่ยมันมาเป็น รถหกล้อใหญ่เลยเนาะไม่รู้หมดหรือยัง เราสั่งมาพันที่ ของเก่าก็ของเก่า500ละมั้ง มันก็จะ น่าจะเหลือหน่อยแล้ว มัน ของก็จะพอแล้วมั้งมันมีแต่ผ้าปูที่นอนเท่านั้นแหละที่ก็ยัง เร่งเย็บกันอยู่ นี่ก็ เร่งจนป่วยเลยอ่ะ นั่นโยม เย็บผ้าเป็นก็ไปช่วยก็หน่อยเนาะ เรา มันเป็นจิตอาสาเนี่ย แต่ทุกคนมา มันมีฐานะเท่ากัน ไม่ได้จ้าง แต่ก็พระธรรมเหมือนกับ มันยิ่งกว่าจ้างอีกเนาะ เพราะมันทำทั้งวันทั้งคืนอ่ะ กลางคืนก็ดึกกลางวันก็ไม่หยุด หมายเรียกว่าจิตอาสาที่มีกำลัง แต่ตอนนี้ บางทีอาหารมันก็เรายังจัดอยู่ เพราะ กลัวโยมไม่อิ่มแหละ นะ นี่วันนี้ ร้านอาหารดังระยอง เอาเมี่ยง บัว ไม่โยมเป็นนักชิมนี่ ไปเปิดดูเฟซดูเนาะ วันนี้ก็เอามา เมี่ยง เพราะว่า คำละ20นะเนาะ นี่คือ บางทีโยมมีศรัทธา อย่างวันก่อนโยมเอา หอยจ้อ ลูกละ37 บาท มาที300 ลูกอ่ะ ไป โยมไม่พอทุกคนหรอกว่านี่มัน460อ่ะ จะมา300 ลูกแล้วแต่ว่า บุญใครเท่านั้นเองเนาะ ไปทำมา แต่แม้แต่อาหารเนี่ย มันยังต้องรอบุญเลยอ่ะ แต่มันไม่ใช่มีอาหารอย่างเดียวเนาะ เนี่ยค่าอาหารแล้วคิดแล้ว ถ้าคิดเป็นราคา เพราะมัน ร้านอาหารแต่ละร้านที่เอามาเนี่ยของมัน อย่างหอยจ้อลูกละ37 บาท อย่างคำละ20แล้วโยมตักมาถาดนึงอ่ะ โยมคิดว่าเขาจะคิดเท่าไหร่ นี่คิดเป็นอาหารต่อวันเนาะ แต่ที่นี่โยมอยู่ฟรีอ่ะก็อาหารไม่เก็บ มันโยม เมื่ออาหารสัปปายะ โยมต้องอดทน สถานที่ มันดีกว่าโคนไม้ อยู่โคนไม้เนี่ยอะไรก็ไม่มี แต่ที่นี่เรามีให้พร้อม มี มุ้งลวดกันยุง เห็นไหม อยู่โคนไม้ไม่มีอะไรเลย แต่มันดีกว่าอยู่โคนไม้ นั้นมันไม่ดีเลิศแต่มันก็ดีกว่าโคนไม้แหละ นั้นเมื่อโยมมาแล้วเนี่ยโยมต้องช่วยกันเนาะ เพราะอย่างที่นี่ เราทำอะไรบางทีจะเอาให้เป็นอาชีพของโยมด้วยเนาะ มาเรียนรู้ แล้วก็เอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะธรรมะ รักษาศีลให้เป็น ไม่ใช่รักษาศีลมันกับเด็กนอนแบบเบาะ เด็กนอนแบบเบาะเนี่ยทำอะไรก็ไม่ได้ แต่มันก็ไม่ได้อานิสงส์หรอกเนาะ เพราะเขาไม่ได้รักษาศีลนี่ พอรักษาศีลแล้วมีการสำรวมมันก็จะมีสติ ก็ถามว่ามีสติเอามาทำอะไรเอามาควบคุมอารมณ์ เนี่ยโยมอยู่ทุกวันทุกวันน่ะโยมต้องควบคุมอารมณ์เนาะ การทำงานแม้แต่อยู่ในบ้าน พอมันกำลังมันไม่พอแล้วอ่ะบางคนเหนื่อย เขาก็หยุดบางทีหยุดก็ไม่ได้ หาว่าขี้เกียจ มันก็จะบ่นนะ เพราะมัน เนี่ยเหมือนกับโยมที่ห้องผ้าเนี่ยทำงานทั้งคืนทั้งวันมันก็ป่วยดิ แต่มาป่วยโยมก็หยุด พักไปที่ เพราะไม่ได้จ้างเป็นเงินเป็นทองนี่ก็จ้างเป็นบุญ นะโยมต้องเอาไปประยุกต์ใช้ ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ เนี่ยเห็นไหมอย่าเรา แค่โยมมาวัดเป็นเท่านั้นแหละ โยมต้องควบคุมอารมณ์และอย่างที่นี่เราจะให้ต้องหลักด้วย มีหลักไปใช้อ่ะ โยม บางทีมาเนี่ยโยมโอ้โหชีวิตของโยม มันสุขสบายจนทำอะไรไม่เป็น ดูอะไรก็ไม่เป็นช่วยอะไรก็ไม่เป็น โยมมาที่นี่โยมต้องหัดแล้วไม่มีใครเขาบริการโยมหรอก เนี่ยเหมือนกับมาไปดูกล้องผ้า ขนาดกระเป๋ายัง เนี่ยมี วันนี้จะกลับแล้ว มันช่วย บอกไม่ต้องช่วยเราเรียนรู้แล้วเราก็บอกให้เขาทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ ไม่ต้องไปช่วยเขาจนโอ้ยเราไม่ใช่บริการจนอย่างนั้นนี่ แค่บอกเอง นะโยมทำงานวัดเนี่ยบางทีไม่ต้องช่วยหรอกแค่บอกแค่นั้นแหละมาเก่าอ่ะมาก่อน เรารู้อะไรแล้วเราก็บอกคนข้างหลัง มันจะได้เป็นแบบอย่างไงเนาะ บางคนมาวัดได้ยัง หงุดหงิดอยู่เลย หน้ายังกระตูดหมึก เวลาให้ทำงานอะไรอย่างเงี้ยเข้าสังคมไม่เป็น ชีวิตมันจะเป็นสุขได้ไง มาวัดเนี่ยเมื่อวาน โยมไปอย่างนี้ขึ้นห้องแล้ว ก็ยัง ในห้องผ้าก็ยังผ้ายังกองโตอยู่เลย แล้วใครจะพับอ่ะ ถ้าไม่พวกโยมไม่พับ เขาก็ไปตามโยมมาดิ โยมกำลังคุยแล้วตักว่าโอ้ มาตามแล้วอ้าวหงุดหงิดแล้ว เห็นไหมล่ะตามจิตไม่เป็น หน้าตามก็บอกบุญไม่รับปะติ โยมทำอย่างนี้โยมก็กลับไปที่เพราะมันไม่ถูกใจโยมนี่ เห็นไหมล่ะโยมไม่ช่วยกันอ่ะ เขามาไม่เขาไม่ทำธุรกิจนะที่นี่ นะโยมต้องช่วยกันมีจิตอาสาให้เยอะ แล้วโยมจะเอาแต่ ประโยชน์ส่วนตัว เหมือนกับโยมไปอยู่โรงแรม โยมจะทำอย่างนั้นได้เลยเราไม่ใช่โรงแรมนี่ เราเป็นวัดโยมต้องแยกให้มันออกเนาะ แยกบ้านกับวัดแยกกับที่ทำงานให้ออก ไม่ใช่โอ้อยู่ที่ไหนก็มันก็ ทำเหมือนกับ คือ ไม่ต้องทำอะไรเลยเราใช้แต่เงินแต่นี่โยมใช้ค่าซักผ้า100 เดียว เนี่ยโยมถ้าลองพักรวมนะโยมไม่ต้องค่ามัดจำกุญแจไม่ต้อง มัดจำคีย์การ์ด อย่างว่าคิดโยม100 เดียว เพราะเราต้องเนี่ยการรักษาศีลมันจึงเป็นประโยชน์ตรงนี้ เอาไปควบคุมอารมณ์ไม่ได้ไง มันไม่ใช่ควบคุมแต่อยู่ในวัดนะโยมต้องเอาไปใช้ที่บ้าน ที่ทำงาน ในสังคมเนี่ยมันจะต้องควบคุมอารมณ์ อย่าให้คนอื่นรู้ว่าเราโกรธอ่ะ เห็นไหมสำรวมกายวาจา ถ้าโยมไม่ควบคุมมาแต่ใจ โดยเฉพาะไอ้พวกเนี่ยไม่ค่อยเข้าสังคม พวกซึมเศร้า หดหู่ท้อแท้ ไม่มีคนคุยคุยกับคนไม่เป็น เนี่ยพวกเนี้ย มีปัญหาเนาะ แล้วเดี๋ยวนี้ก็เข้าไปหายาบ้า เสพเองบ้างค้าบ้างโดนจับบ้าง แล้วชีวิตมันจะมีความสุขอะไรอ่ะ หันไปทางไหน ไม่รู้จะทำอะไรหาใบยมุก รู้จักใบยมุกหรือยังตั้งตัวตรง ตัวตรงขึ้น ยืดตัวยืดตัว ใบมุกมีอะไรบ้างของการ เขาให้ท่องแล้วไม่ใช่เหรอทางโน้นทำไมนิ่งๆ เพราะไม่ได้ ให้โยมรู้ว่า ไม่งั้นโยมว่า ไม่รู้จะทำอะไรหันเข้าไปหาใบยมุกแล้ว นะใบยมุกมีอะไรบ้างพร้อมการเสียงดังๆ ดื่มน้ำเมาเนี่ยไม่ใช่แค่เหล้าเองนะสิ่งที่มัวเมาทั้งหมดอ่ะ มันไม่ใช่โอ้ยเขาไม่ได้ว่าไว้นี่ไม่ผิดศีลนี่ ไม่ผิดสิกขาบทนี่ เห็นไหมบางคนแยกศีลไม่ได้ยอมก็เอา ไอ้ข้อห้ามมาเป็นศีล เขาก็ไม่ว่าอะไรเพราะมันใช้กันมานาน แต่ ให้เราแยกให้ออกเท่านั้นเองว่า เราจะเอามาใช้ในชีวิตประจำวันเราจะต้องแยกศีลกับสิกขาบทให้ออก เห็นไหมอ่ะ เขาบอกว่า เล่นการพนันเนี่ยการพนันมันก็เป็นอบายมุข เพราะในสิกขาบทก็ไม่มีนี่หนา งั้นโยมยังต้องท่องอบายมุขไง เว้นจากอบายมุขแล้วเนี่ยพอโยมรักษาศีลแล้วโยมต้องรู้จักอานิสงส์ของศีล อานิสงส์ของศีลมีอะไรบ้าง
ศีลนำมาซึ่งความสุข ศีลนำมาซึ่งโภคสมบัติ ศีลนำมาซึ่งความสงบร่มเย็น
รักษาศีลแล้วจะได้อะไร
ได้ความสุข
ในไงเราให้เนี่ย โยมเสียงดังๆนะที่โยม เพราะเราจะได้ไปใช้ไง เนี่ยเรียกว่าต่อยอด เรารักษาศีลแล้วไม่ได้ความสุขเราจะไปรักษามันทำไม หนอศีลคืออะไร ศีลนำหน้าที่อะไร กิเลสอย่างหยาบคืออะไร
ความโลภโกรธหลงที่
เนี่ยสิ่งพวกนี้เราจะต้องเอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน เนี่ยโยมว่า เอาแค่นี้แหละไม่ต้องเอาเยอะแยะ แล้วเราเนี่ยปัญหา22ข้อเนี่ยโยมอ่านบ่อยๆ พอโยมได้หลักไปแล้วนี่ <coughs> แล้วโยมยังต่อยอดได้ด้วย เพราะหลักนี่จำเป็นเนาะ เนี่ยให้โยมท่อง บางทีโยม โอ้ยมาที่นี่เขาเกี่ยวเข็นให้ท่องแต่ไม่รู้ว่าแล้วก็ให้ท่องทำไม ท่องเอาไปทำอะไร ท่องแล้วเอาไปใช้ไม่ได้โยมจะท่องไปทำไม ท่องแล้วมันต้องเอาไปใช้ได้ มันเสียเวลา เนี่ยพยายามมาให้เวลาเมื่อวานก็ให้ที่ พระครูประหลัดก็โอ้ยเฉยแฉะทนุถนอมโยมเหลือเกิน ต้องดูเวลาให้เร็วหน่อย พอโยมชักดึกชักงอแงแล้วให้ท่องอะไรก็ไม่ได้ โดยเฉพาะเนี่ยพระรัตนตรัยเนี่ย ถามลึกลงไปไม่ได้อะ โยมตั้งใจเงยตัวขึ้น ตอนนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วไปฟังอ่านมาพูดเองประโยชน์มันจะเกิด หนังสือก็ไม่ต้องอ่าน ปิดหนังสือซะแล้วก็เสียงดังๆ พระรัตนตรัยมีอะไรบ้าง พระพุทธคือใคร แต่เขาถามพระพุทธอย่างเดียว ปิดหนังสือเลยอย่าดูที่โยมไม่กลัวผิดมันก็ไม่กล้าออกหนังสือดิ โยมก็ไม่กล้าออกกันดิ พระพุทธคือใครตอบพร้อมกันหมายเสียงดังๆให้พร้อมกันต่างคนต่างตอบเร็วๆ
พระภิกษุสงฆ์
โยมปิดไมค์ก่อน พระพุทธคือใคร
พระภิกษุสงฆ์
พระธรรมคือใคร อะไร พระธรรมคือใคร
คำสั่งสอนของท่านชื่อพระ
เห็นไหมอ่ะเวลาดึกแล้วโยมงองแงกงองแงกถามก็ไม่ได้ พระพุทธธรรมพระสงฆ์โยมยังไม่ได้เลย เสียงดังๆพระธรรมคือใคร
พระธรรมวินัยที่เป็นคำสั่งสอนของท่านชื่อพระธรรม
พระธรรมคือใคร
พระธรรมวินัยที่เป็นคำสั่งสอนของท่านชื่อพระธรรม
เสียงให้มันดังๆหน่อยสิมันจะได้คล่องปากเนี่ยเวลาบอกให้เสียงดังๆโยมไม่ดัง และถามก็ไม่ได้ พระธรรมคือใคร
พระธรรมวินัยที่เป็นคำสั่งสอนของท่านชื่อพระธรรม
พระสงฆ์คือใคร
บุคคลที่ฟังคำสั่งสอนของท่านแล้วปฏิบัติชอบตามพระธรรมวินัยชื่อพระสงฆ์
พระรัตนตรัยมีอะไรบ้าง
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
พระพุทธธรรมพระสงฆ์คือใคร
ท่านผู้สอนให้กับชุมชนประพฤติชอบด้วยกายวาจาใจ ตามพระธรรมวินัยที่ท่านเรียกว่าพระพุทธศาสนาชื่อพระพุทธเจ้า พระธรรมวินัยที่เป็นคำสั่งสอนของท่านชื่อพระธรรม บุคคลที่ฟังคำสั่งสอนของท่านแล้วปฏิบัติชอบตามพระธรรมวินัยชื่อพระสงฆ์
เนี่ยมันต้องต่อยอดอย่างนี้เอาการเดินทางสู่ความสุขของการ
การเดินทางสู่ความสุขศีลสมาธิปัญญา ความสำรวมกายวาจาให้เรียบร้อยชื่อว่าศีล ความรักษาใจมั่นชื่อว่าสมาธิ ความรอบรู้ในกองสังขารชื่อว่าปัญญา ศีลกำจัดกิเลสอย่างหยาบสมาธิกำจัดกิเลสอย่างกลางปัญญากำจัดกิเลสอย่างละเอียดกิเลสอย่างหยาบคือความโลภโกรธหลงที่ออกมาทางคำพูดทางการกระทำกิเลสอย่างกลางคือความโลภโกรธหลงที่เกิดจากใจ กิเลสอย่างละเอียดคือความโลภโกรธหลงที่พร้อมจะเกิดขึ้น
รักษาศีลต้องทำไง
ต้องสำรวมกายวาจาให้เรียบร้อย
สำรวมกายวาจาต้องทำไง
ต้องตั้งใจอย่าให้คน
ตรงนี้โยมต้องท่องไงหลักโยมไม่ได้แล้วโยมจะไปใช้ได้ไงอ่ะ เนี่ยที่เราเน้นน่ะ เน้นให้โยมเราใช้ ไม่ใช่ถามอะไรแล้วก็เงียบถามอะไรแล้วก็เงียบ โยมจะได้ไม่ต้องกลับไปหายาบ้าไงอย่าไปหาอบายมุขอ่ะอบายมุขมีอะไรบ้าง
ดื่มน้ำเมาเที่ยวกลางคืนเที่ยวลงการเล่นเล่นการพนันคบคนชั่วเป็นมิตรเกียจคร้านทำการงาน
เนี่ยหลักแล้วก็เอาไปต่อยอดเอาเนาะ เดี๋ยวโยม หมดเวลาแล้วคุกเข่าขึ้นกับพระป้องกร